สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับ สำหรับวันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคมรอบค่ำๆมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งครับคลิปนี้ยังอยู่ที่ประเด็นร้อน เงินช่วยชาวนา ให้เป็นเงินไร่ละพัน ปีนี้มีหรือไม่มี ยังเป็นประเด็นร้อนอยู่นะครับ โดยเมื่อวานนี้ก็ปรากฏข่าวทางสื่อครับ นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยท้าครับท้าอธิบดีกรมการข้าวเลย บอกแถลงยืนยันมาเลยว่างบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทผ่านศูนย์ข้าวชุมชนนี้ ไม่ใช่งบเดียวกันไม่ใช่ก้อนเดียวกัน ไม่เกี่ยวกับเงินช่วยชาวนาไร่ละพัน ถ้า อธิบดีกรมการข้าวแถลง ว่างบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านลดต้นทุนผ่านศูนย์ข้าวชุมชนเป็นคนละงบเป็นคนละก้อนกันไม่ซ้ำซ้อน ไม่เกี่ยวกับช่วยชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละ ยี่สิบไร่ สองหมื่น บาทนั้น ตนจะไม่ยุ่งและตนจะจบเรื่องราวทันที ไม่มายุ่งกับ เรื่องของลดต้นทุนไม่ขัดขวาง ผ่านศูนย์ข้าวชุมชนนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจลงข่าวนี้เมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า นะครับ บางส่วนนะครับที่จริงเขาลงรายละเอียดกว่านั้นหลายเรื่องแต่เราเอามาเฉพาะเรื่องที่น่าสนใจก็คือ นายประโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยกล่าวว่า มีหลายเสียงที่สะท้อนมาว่า งบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านศูนย์ข้าวชุมชนนี่ไม่ได้ใช้เงินก้อนเดียวกันกับเงินช่วยชาวนาไร่ละพัน ทีนี้นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็บอกว่า ผมท้าให้แถลงข่าวยืนยันมาเลยว่า เป็นเงินคนละก้อนกล้าหรือไม่ เป็นเงินงบประมาณใหม่ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นผมจะไม่ว่าเลยไม่ต่อต้านเลยจบเลยนี่คือนายปราโมทเจริญศิลป์ว่าอย่างนั้นนะครับ เขาก็มีเหตุผลในการว่าอย่างนี้นะครับก็เพราะว่าถ้างบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านไม่ใช่ก้อนเดียวกันไม่ซ้ำซ้อนกับเงินช่วยชาวนาไร่ละพันนี่ งบที่จะไปใช้ลดต้นทุนผ่านศูนย์ข้าวชุมชนก็ดำเนินการไป ส่วนงบช่วยชาวนาไร่ละพันมันจะมี เพราะถ้าชาวนาเดือดร้อน กรรมการนบขก็จะสามารถ มีมติเห็นชอบและสามารถขอใช้งบกลางในการจ่ายเงินช่วยชาวนาไร่ละพันได้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นก้อนเดียวกันมันซ้ำซ้อนกันมันจะจ่ายอีกไม่ได้นี่ก็คือ นายปราโมทเจริญศิลป์จึงขอท้าเลย ท้าอธิบดีกรมข้าว แถลงข่าวยืนยันมาเลยว่ามันเป็นงบคนละก้อนถ้าเป็นงบคนละก้อนเมื่อไหร่ นายกสมาคมชาวนานี่จบทันทีไม่ไปต่อต้าน หมื่นห้าพัน ล้าน ลดต้นทุนศูนย์ข้าวชุมชนไม่ต่อต้านเลย แต่ทีนี้นายปราโมทเจริญศิลป์ก็กล่าวต่อว่า แต่พิจารณาแล้ว คืองบก้อนเดียวกัน เกษตรกรทุกคนพึงจะได้ ช่วงนี้ชาวนาเดือดร้อน แล้วหากไปผ่านศูนย์ข้าวชุมชน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ศูนย์ มีทำสำเร็จกี่ศูนย์ ส่วนใหญ่ตั้งเป็นอนุสาวรีย์ทั้งนั้น และมาสร้างเพื่อรอรับเงิน หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาท แล้วได้แค่ สี่ถึงห้า แสนคนสูงสุด หนึ่งล้านคน แล้วชาวนาที่เหลือ สามจุดหก ล้านคน ไม่ได้อานิสงส์ตรงนี้เลย แต่ถ้าได้ประโยชน์จะไม่ว่าเลยแม้แต่ต้องเลย ขอให้ยืนยันว่าไม่ได้ใช้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละพันบาท นี่แหละครับคือสิ่งที่ ปรากฏข่าวทางสื่อ เว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า ของเราก็เอามาเล่าต่อ ท่านผู้ชมอยากจะอ่านรายละเอียดมากกว่านี้ก็ไปอ่านเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจ เราจะแนบลิงก์ข่าวนี้ไว้ที่คอมเมนต์แรก และคำอธิบายใต้คลิป ไปอ่านอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ จะมี ข่าวบางช่วงบางตอนที่ นายประโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย กล่าวท้าอธิบดี อธิบดีกรมการข้าวให้ออกมาแถลงข่าวยืนยันว่างบ หมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยไม่ใช่ก้อนเดียวกันกับไร่ละพัน ท่านจะยอมจบ ท่านจะไม่ยอมยุ่งด้วย ถือนะครับ อันนี้ก็คือข่าวที่ปรากฏทางสื่อ เมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า นะครับ ในขณะเดียวกันวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ก็มีข่าวทางฝากฝั่งของ อธิบดีกรมการข้าวนะครับ โดยวันนี้ที่เพจกรมการข้าวก็ได้ขึ้นข่าวบอกว่าอธิบดีข้าวให้สัมภาษณ์รายการสนามเป้าสนทนาประเด็นการผลิตเมล็ดพันธุ์และศูนย์พันธุ์ข้าวชุมชนทางททบห้านะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าว ให้สัมภาษณ์ในรายการสนามเป้า สนทนานะครับทางสถานีโทรทัศน์ กองทัพบกช่องห้าประเด็นนโยบายผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวการควบคุมคุณภาพและการส่งเสริม การผลิตในกลุ่มแปลงผู้ผลิตภาคเอกชนกลุ่มเกษตรกรโดยมีดร.มนัสตั้งสุขเป็นผู้ดำเนินรายการณ ห้องศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารกรมการข้าว โดยสามารถรับชมได้ในวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม หกห้า เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางสถานีโทรทัศน์ กองทัพบกช่องห้า วันนี้ครับมีการบันทึกเทปที่จะไปออกรายการทางททบห้าจะออกรายการวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกห้า เวลาเที่ยง ยี่สิบนาทีถึงเที่ยง สี่สิบห้านาทีรายการนี้ก็มีเวลา ยี่สิบห้า นาที ก็ไม่ทราบว่าอธิบดีกรมการข้าวจะพูดไหมว่า งบที่ลงไปศูนย์ข้าว ชุมชน หมื่นห้าพัน ล้านนั้น ไม่เกี่ยวกับไร่ละพัน ตามที่ นายก สมาคม ชาวนาและเกษตรกรไทยท้าให้แถลงว่า หมื่นห้าพัน ล้านที่ลงศูนย์ข้าวชุมชนนั้นมันไม่เกี่ยวกับไร่ละพันไม่ใช่งบก้อนเดียวกันครับรอฟังสามสิบกรกฎาคมหกห้า อธิบดีกรมการข้าว จะพูดด้วยไหมในประเด็นนั้นครับ หรือว่าจะพูดเฉพาะประเด็น ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว นะครับก็รอฟังสามสิบกรกฎาคมหกห้าทางททบห้า เที่ยงยี่สิบถึงเที่ยงสี่สิบห้านาทีครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเรื่องประเด็นร้อนไร่ละพันชาวนาปีนี้จะมีหรือไม่มียังจะต้องติดตามข่าวกันต่อไปจนกว่าจะได้ทราบความจริงว่า มันจะมีหรือไม่มีครับ สวัสดีครับ